คุณค่าของความเป็นไทยคือรากฐานของความเป็นเรา สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการบริการวิชาการแก่สังคมของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช กับชุดรายการลักไทยและผมกัญจัญญาวุฒิวันที่จะพาคุณผู้ชมเดินทางผ่านประตูแห่งกาลเวลา ไปเรียนรู้เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ ศิลปะ วัฒนธรรมและภูมิปัญญา เพื่อให้เราทุกคนได้เห็นความสำคัญของชนชาติไทยครับ และช่วงแรกของรายการในวันนี้เก็บมาเล่าครับ ผมจะพาคุณผู้ชมไปที่วัดเก่าแก่ ในสมัยพระเจ้าทรงธรรมแห่งกรุงศรีอยุธยาครับ ที่นี่มีเรื่องราวที่น่าสนใจมากเป็นวัดโบราณที่ตั้งอยู่บนยอดเขาครับ ชื่อว่าวัดเขาแก้ววรวิหารตั้งอยู่ที่จังหวัดสระบุรี เป็นยังไงไปติดตามกันเลยครับ
วัดเขาแก้ววรวิหาร เป็นพระอารามหลวงชั้นตรี ชนิดวรวิหาร ซึ่งเป็นวัดโบราณตั้งอยู่บนเขา ริมแม่น้ำป่าสัก และเป็นวัดลาดที่สร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยา ในรัชสมัยพระเจ้าทรงธรรม ต่อมาในสมัยรัชกาลที่สี่ เมื่อครั้งที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปนมัสการรอยพระพุทธบาทและพระพุทธฉาย ทรงหยุดพักณพระพลาบริเวณท่าหินลาด พระองค์ทรงทอดพระเนตรเห็นพระอารามชำรุดทรุดโทรม และทรงพอพระราชหฤทัยในธรรมชาติอันสงบร่มรื่น จึงโปรดให้เจ้าพระยานิกรบดินทร์ โตกัลยาณมิตร สมุหนายกเป็นแม่กองในการบูรณะปฏิสังขรณ์ โดยการสร้างเสนาสนะขึ้นมาใหม่ ขยายพระอุโบสถให้ใหญ่ขึ้น รวมทั้งบูรณะพระเจดีย์และพระปรางค์ขึ้นมาใหม่ มีการสร้างกุฏิสงฆ์และก่อกำแพงล้อมรอบ นอกจากนี้พระองค์ทรงได้สถาปนาพระอารามแห่งนี้เป็นพระอารามหลวง และได้พระราชทานนามว่า วัดคีรีรัตนาราม ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก สมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรส สมเด็จพระสังฆราชองค์ที่สิบ เสด็จตรวจคณะสงฆ์พื้นที่เมืองสระบุรี และทอดพระเนตรเห็นป้ายวัดคีรีรัตนาราม ทรงรับสั่งว่าเป็นคำมคธ ทรงให้เปลี่ยนชื่อและเรียกเป็นคำไทยว่า วัดเขาแก้ว นับแต่นั้นเป็นต้นมา ซุ้มทางเข้าและบันไดทางขึ้นวัด คือจุดเริ่มต้นของเส้นทางเท้าขึ้นสู่ยอดเขา มีลักษณะเป็นซุ้ม บันไดทางขึ้นเป็นบันไดนาคหันเศียรกลับ ราวบันไดคือลำตัวนาค ประดับด้วยชิ้นส่วนกระเบื้องดินเผา เคลือบสีอย่างสวยงาม มีสิงห์ยืนอยู่เหนือซุ้มประตู และประติมากรรมปูนปั้นรูปทหารในเครื่องแบบอย่างตะวันตกยืนอารักขาทางเข้าของพระอาราม ซึ่งนับเป็นแนวคิดที่คลี่คลายมาจากคติในการสร้างรูปเทวดาทวารบาล ผู้อารักขาทางของพระอาราม ตามแบบแผนงานสถาปัตยกรรมไทยประเพณี พระอุโบสถวัดเขาแก้ววรวิหาร บริเวณโดยรอบมีลักษณะเป็นซุ้มประตู เครื่องก่อฉาบปูนเรียบสีขาวเสาซุ้มย่อมุมไม้สิบสอง ประดับด้วยบัวลาย กำแพงแก้วมีลักษณะเป็นกำแพงก่อทึบสีขาวประดับด้วยลวดลายบัว ด้านบนของกำแพงแก้วประดับด้วยงานก่ออิฐฉาบปูนทรงโค้งครึ่งวงกลม ตัวพระอุโบสถเป็นงานสถาปัตยกรรมไทยทรงเครื่องลำยอง ช่อฟ้าใบระกาหางหงส์ หน้าบันฉาบปูนเรียบสีขาวไม่ประดับลวดลาย ฐานพระอุโบสถเป็นฐานสิงห์ตั้งอยู่บนฐานบัวคว่ำ ภายในพระอุโบสถประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัยเป็นพระประธานสิ่งโดดเด่นของวัดเขาแก้ววรวิหารแห่งนี้ที่สามารถมองเห็นได้แต่ไกล คือองค์เจดีย์สีขาวบนเขา เป็นเจดีย์ทรงปราสาทห้ายอด ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากงานศิลปกรรมหลากหลายแหล่งด้วยกัน คือ ส่วนเรือนธาตุเจดีย์ทรงปราสาท เป็นศิลปะล้านนาล้านช้าง ด้านเรือนธาตุของพระปรางค์และยอดเจดีย์ทรงเครื่องสมัยรัตนโกสินทร์ มีความสอดคล้องกับการตั้งถิ่นฐานชุมชน ที่ได้มีการรวมกลุ่มชาติพันธุ์ ไทยลาวล้านช้าง ไทยยวนล้านนา จากเชียงแสนและคนพื้นเมือง เจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุและพระธาตุของพระสาวก ลักษณะเจดีย์ย่อมุมไม้สิบสอง สูงราวสามสิบสี่เมตร เหนือขึ้นไปที่บัลลังก์เป็นบัวกลุ่ม รอบองค์เจดีย์ทำเป็นซุ้ม ประดิษฐานพระพุทธรูปหินปางต่างๆ ในอดีตจะมีทั้งสีดำ สีขาว และสีเขียว หากปัจจุบันทำเป็นสีเหลืองทอง มีเพียงหนึ่งองค์ที่ยังคงเป็นสีดำ ต่ำลงมามีเจดีย์บริวารล้อมรอบทั้งสี่ทิศ อีกทั้งระหว่างเจดีย์องค์ใหญ่และหอระฆัง มีเจดีย์ปรางห้ายอดองค์เล็ก ประดิษฐานพระพุทธบาทจำลองและพระพุทธรูปทรงเครื่อง ด้านทิศตะวันออกประดิษฐานพระพุทธรูปปางป่าเลไล และด้านทิศตะวันตกประดิษฐานพระพุทธรูปปางห้ามญาติ ถ้าสังเกตภาพจิตรกรรมฝาผนังที่หลงเหลืออยู่นั้น เราจะเห็นได้เลยว่าด้านหนึ่งเป็นภาพธุดงควัตรและอสุภกรรมฐาน คือการปรงสังเวชซากมนุษย์ที่ตายไปแล้ว ส่วนอีกด้านจะเป็นภาพนรกภูมิ นับเป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังที่สวยงามและทรงคุณค่ามากอีกด้วย มรดกทางวัฒนธรรมและร่องรอยหลักฐานความเจริญรุ่งเรือง สามารถบ่งบอกเรื่องราวต่างๆในอดีต นับตั้งแต่ประวัติศาสตร์ทางด้านเศรษฐกิจ สังคม การเมือง และเทคโนโลยีของมนุษยชาติ ซึ่งอนุชนรุ่นหลังสามารถค้นคว้าและศึกษาหาความรู้จากร่องรอยหลักฐานทางวัฒนธรรม ดังนั้น ศิลปวัฒนธรรมประเพณีจึงเปรียบเสมือนแหล่งความรู้หรือตำราที่มิได้เรียบเรียงไว้เป็นเพียงลายลักษณ์อักษร
และช่วงสืบสานต่อยอดในวันนี้นะครับ ผมจะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้วิวัฒนาการของปี่ครับ ฟังไม่ผิดครับ ปี่ เครื่องดนตรีไทยของบ้านเราครับที่อยู่คู่กันมานานเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นปี่พาทย์มอญ ปี่พาทย์เครื่องห้า แต่จะเป็นอย่างไรวันนี้ผมได้รับเกียรติจากคุณครูปี๊บครับ คงลายทองศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงจะมาให้ความรู้กับเรากันครับ ไปติดตามกันเลย
ปี่ เป็นเครื่องเป่าชนิดหนึ่ง ที่อยู่ในเรื่องของวงดนตรีไทยนะฮะ บางคนอาจจะคุ้นเคยกับเรื่องพระอภัยมณีใช้ ปี่เหล่านี้ เสียงของปี่เนี่ยจะ ประสงค์อะไรก็ได้ทั้งทุกอย่างความไพเราะหรือจะให้บางคนเจ็บป่วยก็ได้หรือทำนองนั้นนะครับครับก็เลยเป็นเสน่ห์อันหนึ่งที่ปี่ในเกิดขึ้นในยุครัตนโกสินทร์นี่แหละครับ แต่ความจริงอ่ะเครื่องเป่าของเราเนี่ยมันมีอยู่หลายชนิด เราก็จะแยกประเภท โดยเฉพาะปี่ในเนี่ยเราใช้ในการ ประกอบ พิธีหรือพระราชพิธี ก็จะประกอบไปด้วยปี่ในหนึ่งราวระนาดทุ้มฆ้องตะโพนอะไรอย่างนี้เป็นต้นในในพระพิธีต่างๆนะครับ แล้วก็แสดงโขน เราก็จะใช้ปี่ในในในวงที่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 จะบรรเลงโขนก็จะมีปี่ในหนึ่งราว มีระนาดเอกระนาดทุ้ม ฆ้องวงใหญ่ฆ้องวงเล็กตะโพนกองทัด ครับ อันนี้เป็นเรื่องของบทบาทของปี่ในครับ ปี่นอกเนี่ยคือมันจะเล็กกว่านี้แต่ ช่วงเสียงจะสูงบางทีก็จะเป่าคู่กัน ต่อต่อมาเนี่ยก็คงเข้าใจว่า คนปี่หายาก ก็เลยเหลือแต่ปี่ใน แต่แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่จะต้องการก็จะต้องไปหามามาเป่า ปี่นอกอีกหนึ่งราวเรียกปี่นอกหลีก หมายความว่าหลีกเสียงกัน นะเสียงในกับเสียงนอกเนี่ยก็จะเป่าคู่กันครับลักษณะเด่นของการเป่าปี่เป่าขลุ่ยก็คือการระบายลม นะคือต้องทำลมให้ ต่อเนื่องกับการเป่า เพราะว่าการระบายลมจะทำให้การเป่านั้นมันมีอรรถรสแล้วก็ พูดได้ฟังเนี่ยก็จะไม่รู้เลยว่าคนเป่าปี่เนี่ยเขาหายใจไปด้วย ไม่ว่าปี่หรือขลุ่ยเหมือนกันนะครับหายใจทางเข้าทางนี้แล้วก็ออกทางนี้ มันก็จะเป็นวงกลมลักษณะอย่างนี้ ถามว่า ปอดคนปี่ต้องแข็งแรงไหมแข็งแรงครับ แต่ว่าถามว่าบางคนเขาอาจจะเป็นอะไรต่ออะไรก็เป็นปกติ แต่ คนปี่เขาก็จะมีเรื่องของเขาอย่างเช่นการไม่ ห่างไกลจากของเสพติดทุกอย่าง แม้กระทั่งบุหรี่บางคนก็เลิกไปเลยเพราะมาหัดปี่มันทำให้ปอดแข็งแรงขึ้นแล้วสุขภาพก็แข็งแรงกว่าปกติด้วยครับ เราจะให้หลักการว่าการเรียนทุกเครื่องดนตรีไม่ว่าจะเป็นระนาดปี่ฆ้องทุ้ม ทุกคนจะต้องได้ทำนองหลัก ซึ่งมาจากฆ้องก่อน ปี่ก็เช่นกัน คุณจะต้องไปเรียนทำนองหลักให้ได้ก่อนคือการตีฆ้องวงใหญ่ เทคนิคในการเป่าปี่อันหนึ่งเนี่ยที่เรียนให้ทราบว่าจะต้องระบายลมให้ได้แล้วก็จะต้องจำเสียงต่างๆของตัวเองให้ให้คล่องแคล่วแล้วก็ อย่างปี่เนี่ยมันนิ้วไม่ได้เรียงกันเราก็จะต้องค่อยๆจำไปทีละนิ้วทีละนิ้ว เมื่อของตัวเองแม่นแล้วค่อยไปปรับเข้ากับเครื่องดนตรีที่จะต้องบรรเลงรวมกันครับ ในขณะที่เครื่องอื่นๆตีในภาคพื้นเรียบๆแต่ปี่เนี่ยเขามีโอกาสที่จะทำเสียง โหนไปหัดเรียกว่า ระบายลมแล้วเสียงนี่เขาจะยาวไปแล้วอีกทีเขาก็ไปปุ๊บเข้ากับเพลงก็มีครับเครื่องดนตรีอื่นๆเนี่ย จะเลียนเสียงคำร้องไม่ได้อ่ะลองให้ระนาดตีสิไม่สำเร็จ ลองให้ทุ้มตีสิไม่สำเร็จค้องตีไม่สำเร็จเอาปี่นี่แหละครับลองเป่า ก็ได้อย่างเช่นการเป่าฉุยฉาย
ชุย ชาย จะขึ้นไป เฝ้า เจ้าก็กรีด กราย
อีกอันหนึ่งจะให้ท่านเห็นว่าการบรรเลงสุดท้ายของการบรรเลงพิพาททุกครั้งโดยเฉพาะ พิพาทของสำนักการสังคีตเนี่ย การบรรเลงพิพาทเสภาเนี่ยเราจะมีธรรมเนียมคือการว่าดอก ว่าดอกในที่นี้จะให้เห็นว่า คนปี่เนี่ยสามารถ เลียนแบบหรือเลียนเสียงได้ใกล้เคียงกับผู้ขับร้องในคำนั้นจะมีว่าหัวใจแทบจะพลิกพลิกเสียแล้วนี่เอ่ยอันนี้คือคำ บรรยายให้ฟังแต่เขาจะมีการทำนองที่ เขาเป่าเลียนเสียงเออเอออะไรอย่างนี้นะครับเชิญครับ อ่ะอันนี้เป็นเป็นอันหนึ่งที่มัน เรียกความสนใจกับผู้ฟังได้เพราะว่าขนาดร้องผมร้องเองผมยังร้องไม่เหมือนเลยแต่ปี่ในเนี่ยสามารถทำได้เป็นลักษณะเอกเป็นลักษณะเด่นของปี่ในที่ทำทำนองอย่างนี้นะครับคือการเลียนเสียงผู้ขับร้องครับ
จากเครื่องดนตรีไทยครับ คราวนี้เรามาดูวิธีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การแสดงนะครับ ซึ่งเป็นวัฒนธรรมไทยและจีนครับ ที่เรารู้จักกันดีว่างิ้วหรืออุปรากรจีน จะเป็นอย่างไรไปติดตามกันในช่วงแลกเปลี่ยนเรียนรู้ครับ
เสียงดนตรีบรรเลงดังกึกก้อง ผสานสลับกับนักแสดงที่กำลังเปล่งคำร้องทำนองโอเปร่าจีน ประกอบกับท่วงท่าในการสื่ออารมณ์ที่ลื่นไหลไปด้วยกัน ช่างเป็นองค์ประกอบที่ลงตัวและหาชมได้ยากในยุคนี้ หากงานวัดไทยมีลิเกเป็นส่วนหนึ่งของงาน งิ้วก็ไม่ต่างกันแทบจะเห็นในทุกศาลเจ้าในประเทศไทย จะมีงานแสดงงิ้วในช่วงวันเฉลิมฉลองเทศกาลต่างๆซึ่งถือเป็นหนึ่งในศิลปะการแสดงที่พบเห็นมาอย่างยาวนานกับวัฒนธรรมชาวจีนในประเทศไทยมาโดยตลอด อุปรากรจีนหรืองิ้ว ศิลปะการแสดงที่มีต้นรากมาจากวัฒนธรรมจีน ไม่เพียงมีบทบาทสำคัญในการถ่ายทอดวัฒนธรรม แต่ยังแสดงให้เห็นถึงการอยู่ร่วมกันของคนต่างชาติต่างภาษา ว่ากันว่างิ้วเข้ามาสู่สังคมไทยตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ตามบันทึกจดหมายเหตุลาลูแบร์ ราชทูตฝรั่งเศสที่เข้ามาเจริญไมตรี กับสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยสามสิบ เรียกงิ้วในขณะนั้นว่าละครจีน
ก็สมัยก่อนนี่มาจากประเทศจีนนะครับ มาจากประเทศจีนพอดีพ่อค้าที่ประเทศจีนเนี่ยเขาทำการค้ากับประเทศไทยก็เลยเอางิ้วมาด้วยนะเสน่ห์ของเขาคือการแต่งตัวเสื้อผ้าแล้วก็นักแสดง
เมื่อครั้งในสมัยกรุงธนบุรี งิ้วถูกใช้ในงานสมโภชหลายครั้ง เมื่อคราวอัญเชิญพระแก้วมรกตมาจากเวียงจันทร์ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้ากรมขุนอินทรพิทักษ์ เสด็จขึ้นไปรับพระแก้วมรกต พร้อมกับนำมหรสพรวมถึงงิ้วร่วมขบวนไปด้วย สมัยกรุงรัตนโกสินทร์ในงานสมโภชวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร ซึ่งเป็นวัดประจำรัชกาลที่หนึ่ง และเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสี่สิบสี่ พงศาวดารระบุว่า แลมีโขนอุโมงค์โรงใหญ่ หุ่นละครรำระบำมงครุ่ง กุลาตีไม้ปรกไก่งิ้วจีน ยวนหกเขมรไต่รวดลอดบ่วงรำแพน นอนหอกดาบโตล่อแก้วแลมวย การแสดงงิ้วในประเทศไทยรุ่งเรืองอย่างมากในสมัยรัชกาลที่ห้า ซึ่งมีทั้งคณะของไทยและจีน มีการเปิดโรงเรียนสอนอย่างเป็นเรื่องเป็นราว รวมทั้งมีโรงงิ้วแสดงประจำที่เรียกว่าวิก ตามถนนเยาวราช แม้ว่ากระแสโลกจะหมุนไปมาพร้อมๆกับการเจริญเติบโตของเมือง ความหลากหลายของมหรสพ และความบันเทิงที่ผู้ชมสามารถเข้าถึงโดยผ่านเทคโนโลยีที่ทันสมัย งิ้วก็ถูกลดความนิยมลงไปในการเปิดการแสดงแต่ละครั้งต้องรอเทศกาลหรืองานประจำปีของศาลเจ้าต่างๆ แต่คณะงิ้วไม่เคยหยุดนิ่ง ในปัจจุบันไม่เฉพาะแต่ประเทศจีนเท่านั้นที่ให้ความสำคัญกับงิ้ว หลายประเทศทั่วโลกก็สนใจศิลปะการแสดงแขนงนี้เช่นกัน เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ งิ้วปักกิ่งได้รับการยอมรับจากองค์การยูเนสโกและขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก
คือการเลือกบทละครที่เอามาแสดงเป็นงิ้วเนี่ยนะ เราคัดเลือกมาจากประเทศจีน เป็นงิ้วชีวประวัติสามก๊ก อ่าเป็นงิ้วชีวประวัติของท่านเปา อ่าท่านเจ้าเทพกวนอู เพื่อสอนลูกหลาน เพื่อสอนคนดูคนดูที่มาดูคณะงิ้วไซยงฮงเนี่ยกลับไปแล้วได้แต่สิ่งดีไปสอนลูกหลานให้รู้จักบุญคุณพ่อแม่ให้รู้จักบุญคุณครูบาอาจารย์ให้รู้จักเพื่อนร่วมงานมีบุญคุณกับเราทั้งทุกทุกอย่างครับมันเป็นอย่างนั้นนะ
สำหรับงิ้วในประเทศไทยก็พยายามนำมาเป็นศิลปะการแสดงอีกแขนงหนึ่ง โดยดัดแปลงเป็นงิ้วภาษาไทย พูดไทย ร้องไทย หรือแม้แต่การปรับบทเปลี่ยนเนื้อเรื่อง เพื่อให้ตอบโจทย์และให้ผู้ชมเข้าใจมากขึ้น เพื่ออยู่ร่วมกับบริบทสังคมเมืองที่เปลี่ยนแปลงไปได้
เริ่มต้นเป็นอย่างไรโอ้ เรา
สิ่งเหล่านี้ล้วนแสดงถึงความพยายามในการปรับตัวของคณะงิ้ว อีกทั้งยังอยู่เบื้องหลังการถ่ายทอดศิลปะการแสดงงิ้ว สู่บทละครบนจอแก้ว ในละครหลายเรื่อง แต่ที่รู้จักกันดีเช่น เสน่ห์นางงิ้ว ดังนั้นงิ้วเป็นส่วนหนึ่งของอัตลักษณ์ของชาวจีน และแสดงถึงความผูกพันกับเครือข่ายความสัมพันธ์ของชุมชนชาวไทยเชื้อสายจีน
และช่วงศิลปะบำบัดในวันนี้นะครับ เรายังคงอยู่กับเรื่องของการปั้นของจิ๋วครับ แต่เชื่อหรือไม่ครับว่าคนที่แตกต่างกันก็มีวิธีการถ่ายทอดเทคนิคการปั้นของจิ๋วที่แตกต่างกันด้วย จะเป็นอย่างไรไปติดตามกันเลยครับ
ถือว่าของจิ๋วเนี่ยมันเป็นเรื่องของศิลปะบำบัดที่น่าสนใจ เอากับตัวเองเลย ดิฉันเกิดการน็อก เส้นเลือดในสมองตีบ แล้วก็หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท เดินไม่ได้ ช่วงนั้นที่เรามองของจิ๋วที่ในห้องค่ะ ด้วยความสุขแล้วก็ เอาดินขึ้นมาแล้วก็มาขยำ ขยำใส่มือ เอ๊ะเรารู้สึกว่าการที่พยายามที่จะนวดดินเนี่ยมันทำให้มือเรากลับมาหายชา แล้วเราก็ใช้มือนวดดินไปเรื่อยๆทุกวันค่ะ ผลสุดท้าย ในที่สุดดิฉันก็กลับมาเดินได้ จากที่นั่งรถวีลแชร์อยู่เป็นปีอะค่ะ ของจิ๋วเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าศิลปะบำบัด เหมาะมากสำหรับคนที่มีความทุกข์สะสมภายในใจ ตอนที่พี่นุชเปิดร้านของจิ๋วอยู่ที่โรงแรมแกรนด์ไชน่าอยู่ที่ชั้นสองค่ะ พี่นุชจะเห็นพนักงานเนี่ยลงมาช่วงเที่ยง มาดูมามุงมุงของจิ๋วแล้วก็หายไป มาเกือบทุกวันเลย ก็ถามว่าทำไมไม่เบื่อบ้างเหรอ เขาบอกว่าเขาดูทุกครั้งแล้วเขามีความสุขเขาจะคลายเครียด ของจิ๋วเนี่ยมันคืออุปกรณ์ที่ทำให้เกิดความสุขภายในใจของเขา ยิ่งมาได้จับอะค่ะ เขาจะยิ่งสนุก เพราะว่าของจิ๋วมันทำให้มีการฝึกสมาธิ โดยเฉพาะเด็กที่เป็นเด็กตระกูลเด็กพิเศษ เด็กที่สมาธิสั้นทั้งหลายนะคะ พี่นุชมีลูกศิษย์ที่สมาธิสั้น เราจะถามคุณพ่อคุณแม่ก่อนว่าลูกมีความสนใจอยู่แค่กี่นาที พ่อแม่บอกว่าเจ็ดนาที เราก็จะสอนเด็กภายในเวลาเจ็ดนาทีเราก็เปลี่ยนแบบ เจ็ดนาทีแล้วก็เปลี่ยนแบบ จากเจ็ดนาทีแล้วก็เพิ่มเป็นแปดนาที เก้านาที สิบนาที เราก็เริ่มรู้สึกว่าของจิ๋วเนี่ยมันรักษาเด็กสมาธิสั้นได้นี่นา น่าสนใจ ทำให้คนคลายเครียด มี กระทรวงสาธารณสุขค่ะ มาทำเก็บตัวอย่างนะคะ คนดูของจิ๋วก่อนดูงานของจิ๋วกับหลังที่ดูของจิ๋วแล้วเนี่ย สภาพจิตเป็นยังไง ความรู้สึกเปลี่ยนไปยังไง ผลผลลัพธ์ออกมาคือมันทำให้เกิดมวลความสุขขึ้นมาค่ะ พี่นุช เป็นครูสอนปั้นจิ๋วที่คิดวิธีสำหรับเด็กเล็กที่สุดเท่าที่จะเล็กได้ เล็กลงไปเรื่อยๆค่ะ เคยสอนตอนแรกคิดว่าเด็กสี่ขวบเนี่ยจะเป็นเด็กเล็กมากๆแล้ว เราก็ลองสอนสามขวบ สอนเล็กสุดคือสองขวบครึ่ง ว่าเขาจะปั้นของจิ๋วได้ไหม ดังนั้นวิธีการคือเราต้องคิดหลายเที่ยวมาก เพื่อให้มันย่อยง่าย ง่ายที่สุด ง่ายที่สุดที่เด็กสี่ขวบจะต้องปั้นได้ แล้วก็สอนเด็ก แล้วไปสอนคนแก่ที่มือสั่น เป็นพาร์กินสันเนี่ยค่ะ พวกคนแก่นี่ยังไม่ไม่ยากเท่ากับสอนเด็กตาบอด สอนเด็กที่เป็นออทิสติก เด็กที่มีนิ้วเดียว เด็กที่เป็นดาวน์ซินโดรมพอมาเรียนของจิ๋วมีครั้งหนึ่งไปเข้าโครงการกับสหประชาชาติ ชื่อว่า Art for All ซึ่งต้องสอนน้องที่เป็นเด็กพิเศษ สิบสี่ ชนิดจาก สิบ ประเทศในอาเซียน พูดก็ไม่รู้เรื่อง <laughs> เพราะว่ามาตั้งไม่รู้กี่ประเทศ แล้วก็มีความพิการต่างกัน ตายแล้วจะต้องสอนเด็กตาบอดปั้นของจิ๋ว จะทำยังไงดี เริ่มจากทำตัวเองให้ตาบอดก่อนค่ะ ผูกผ้าแล้วก็ คลำทุกอย่างที่อยู่รอบตัว เราจะสอนเด็กให้เด็ก ทำตามได้ เราต้องตาบอดเองก่อน จากนั้นเขาได้วิธีการแล้ว อ๋อ ทำให้เสร็จเป็นรูปทรง แล้วก็วางอุปกรณ์ไว้ให้เขาตามตำแหน่ง ให้เขารู้ว่า นี่อยู่ตรงนี้ อันนี้อยู่ตรงนี้ อันนี้อยู่ตรงนี้ ทำเสร็จออกมาแล้วมันจะเป็นรูปทรงนี้ แล้วก็เริ่มไปลองสอนน้องตาบอด พอน้องตาบอดทำเขาอาจจะทรงไม่สวยค่ะ แต่ค่อยๆบอกให้เขาให้เขาทำตามเราช้าๆ ใจเย็นๆ เขาพยายามแล้วเขาก็ทำได้ ผลสุดท้ายสอนได้หมดเลย ในกระบวนการคือทำให้มันง่ายที่สุดก่อน อย่าไปให้มันยาก อย่าไปซับซ้อน อุปกรณ์การทำของจิ๋วเนี่ยค่ะ มันอันตรายมากเลยนะ เพราะมันเล็ก มันมีคมด้วย แล้วก็มันมีความแหลมด้วย ดังนั้นถ้าเกิดเด็กที่เป็นเด็กเล็กเนี่ย เราจะต้องเปลี่ยนอุปกรณ์อาจจะใช้มาใช้แบบกลุ่มพลาสติก หรือใช้ของที่เป็นมีคมน้อยนะคะ แล้วก็ ใช้อุปกรณ์ที่อันตรายให้น้อยลง แต่ในกลุ่มผู้ใหญ่นี่ก็ยังใช้อุปกรณ์ปกติอยู่นะคะ นี่ ถ้าเป็นเด็กเล็กๆนี่ก็จะต้องสอนแบบไม่ให้ใช้อุปกรณ์ที่มีความเสี่ยง เช่นทำขนมปังเนี่ย ให้ใช้การปั้นโดยการคลึงที่มือ นะคะ คลึงที่บนกระดาษทราย เลี่ยงการใช้อุปกรณ์มีคมทั้งหลาย แล้วก็ทำให้มันง่ายที่สุด ถ้าเรียนกับพี่นุช ถ้าเด็กสี่ขวบทำไม่ได้นี่พี่นุชจะเอาหัวโขกข้างฝาเลย <laughs> เพราะว่า สอนแบบง่ายที่สุดในโลกแล้วค่ะ นั้นต้องออกแบบงานให้มันเหมาะสำหรับอายุที่เล็กๆลง ดังนั้นงานพี่นุชเนี่ยพี่นุชจะทำเพื่อเด็ก กิจกรรมทุกอย่างคือออกแบบเพื่อเด็ก เมื่อก่อนนี้ทำรายการเด็กมาก่อน มีรายการที่ได้แบบอยู่กับการเล่านิทานสำหรับเด็ก รายการศิลปะที่ทำเพื่อเด็ก ดังนั้นเมื่อทำงานของจิ๋วเนี่ย เราจะทำให้เด็กมีความสุขที่สุด นั้นกิจกรรมของเราเนี่ยทุกอย่างเริ่มจากสตาร์ทที่เด็กก่อนค่ะ นั้นการสอนเด็กจึงเป็นเรื่องที่เป็นโจทย์ใหญ่ในการดีไซน์งานของพี่นุช
การปั้นของจิ๋วจะช่วยสร้างจินตนาการและพัฒนาการให้สมวัยได้ สามารถเสริมสร้างสมาธิให้กับเด็กที่มีภาวะปกติ หรือภาวะออทิสติก รวมถึงความพิการทางสมอง หากผู้ปกครองได้เล่นกับลูกหลาน จะสร้างความรักและความผูกพันในครอบครัว การปั้นจะช่วยให้เด็กๆได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งอยู่ในสมองซีกขวา มากกว่าการใช้ความคิดกังวลในเรื่องต่างๆ ซึ่งอยู่ในสมองซีกซ้าย และยังช่วยลดความดันเลือด ความตึงของกล้ามเนื้อได้อีกด้วย ส่วนผู้ใหญ่และผู้สูงอายุที่มีอาการอันเกิดจากการทำงานด้วยมือ หรือใช้มือมาเป็นระยะเวลานาน เช่น นิ้วล็อก โรคผังผืดทับเส้นประสาท โรคอัมพฤกษ์ การปั้น การบีบ การนวด อย่างสม่ำเสมอจะช่วยได้ การปั้นของจิ๋วจึงถือเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่ช่วยต่อเติมความสุขที่มีผลดีต่อร่างกายและจิตใจ
และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของรายการลักไทยครับ ที่เราพยายามนำเสนอคุณค่าของความเป็นไทย ผ่านแง่มุมทางประวัติศาสตร์ศิลปะวัฒนธรรมและภูมิปัญญา เพื่อเราทุกคนเห็นความสำคัญของชนชาติไทยครับ สัปดาห์นี้ผมและรายการลักไทยคงต้องลากันไปก่อนแล้ว พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ